สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ อยากให้ดูให้จบนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปขอความกรุณาว่าดูคลิปให้จบ เพราะว่าในคลิปที่แจก Wallet หลายคนย้ำนะคะว่า หลายคน ยังมีการถามว่า รับซองยังไง เล่นยังไง มี ขอรายละเอียดหน่อย คือ นุชเอามาแจก เอามาแจก นะ แจกฟรี เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่กดรับซองเท่านั้น แต่ คนที่อยากได้หลายคน ทำไมไม่เสียเวลาดูกันนิดนึง ดูเถอะค่ะ นุชพูดเสมอ ดูไปเลยคลิปแจก Wallet ถ้านุชไม่ได้คุยเรื่องอะไร นาทีสองนาที แค่นั้นเอง ลิงก์อยู่ตรงที่ใต้คลิปตรงที่เขียนว่ากิจกรรม แล้วก็กดตรงที่คำว่ากิจกรรมนั้นน่ะ แล้วก็ใส่เบอร์ wallet เข้าไป หลังจากนั้นระบบเขาจะให้เราเลือกซอง เราก็เลือกซองอันหนึ่ง แล้วระบบจะสุ่มให้ว่าเราได้เท่าไหร่ ไม่มีการจัดกิจกรรมใดๆแล้วนะคะ คนที่อยากได้ซองมาก่อนได้ก่อน มาทีหลังก็รอโอกาสหน้า ซึ่งหลายคน หลายคนก็ มาทีหลังก็พลาดไป สักวันเราต้องได้ เคยเอ่อมีคอมเมนต์เมื่อวาน เขาบอกว่า ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูไหมลองเปลี่ยนแบบว่าลงคลิปไปห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยลงลิงก์ตรงคำว่ากิจกรรม ถ้า นุชเอามาคิดนะคะ คิดว่าถ้านุชลงแบบนั้น นุชจะโดนด่าอยู่สองประเภท นะนุชจะโดนด่าอยู่สองสองสองอย่าง อย่างแรก คนที่มาก่อน เพราะนุชไปเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ในช่องอื่นนะที่เขาลงลิงก์แบบนี้ ลงลิงก์นานมาก คลิปไปนานแล้วทำไมไม่มีลิงก์ลิงก์อยู่ไหน ถ้าลงแบบนี้อย่าต้องเอ่อไม่ต้องลงเลย เนี่ยอย่างแรก แล้วอีกประเภทหนึ่งที่จะโดนก็คือ คนที่ไม่ได้ คนที่มาทีหลัง หลังจากลงคลิปสองนาทีหลังจากลงคลิปสิบนาทีหลังจากลงคลิปเป็นชั่วโมงอันเนี้ยคือคนที่ไม่ได้ แต่ ถ้านุชลงลิงก์พร้อมคลิป นุชจะโดนด่าแค่คนประเภทหลัง คนเดียวประเภทเดียว นะคะ อันนี้ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึง ขอลงแบบเดิม ใครมาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า แจกบ่อยแจกทุกวัน อาจจะมองว่าแจกบาทสองบาทมันไม่เยอะ แต่ ก็แจกทุกวัน ถ้าเราคิดว่า อุ้ยแจกทำไมหรอก ห้าสิบบาท แบ่งกันก็ได้คนละบาทสองบาทเอง เสียเวลาไปทำนู่นนี่นั่น เอาเลยค่ะ หรือถ้าบอกว่า เอ้ย ฉันแจกได้เยอะกว่านี้ ขอ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนะ เดี๋ยวนุชจะทักไปขอเลทคือแจกเขาเยอะมาก เยอะจนแบบ อยาก อยากเป็นผู้รับบ้าง อยากรู้ว่าการเป็นผู้รับมันดียังไงนะคะ เอาตามนี้ละกันนะ อืม ขอความกรุณาดูให้จบนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปดูไปเลย นาทีสองนาทีคุณดูคลิปเดียวและคุณรู้เรื่องไปตลอด หรือถ้าจะให้ดีก็กดรับซองเสร็จก็ย้อนมาดูคลิปนะคะ หลายคนเขาทำแบบนี้ก็เลย มีการพูดคุยมีการเสวนา มีการรู้จักกันมากขึ้นในช่อง แต่บางคนก็ไม่ทักไม่อะไรเลย แล้วจะมาออกลูกงวย เอ่อ หงุดหงิดวายๆบอก อุ้ย เอ่อ เจ้าของช่องพี่เขาแอดเขาไม่เห็นมาสนใจหนูเลย อันนี้ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเนาะ ถ้าใครที่เม้นมาบ่อย คุยกันบ่อย เอ่อ คุณหน้าคุณตากันบ่อย อันเนี้ยหนูก็รู้จักนะ ก็จะคุยค่อนข้างสนิทนิดนึง แต่ถ้าใครที่อย่างที่หนูบอกว่าไม่เคย ไม่เคยทัก ไม่เคยอะไรเลย มาครั้ง มาครั้งเดียวแล้วก็หายไป สองสาม เดือนอย่างเงี้ย พี่จำไม่ได้ อันนี้พี่บอกตามตรงนะคะ ว่าพี่ไม่สามารถจำเราได้นะ ยังไงก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากพูดคุยอยาก เอ่อ ติดต่อสอบถามอย่างนู้นนี่นั่นก็เม้นมาคุยกันใต้คลิปค่ะ ไม่ต้องซีเรียสอะไร เอา เจ็ดสิบละกัน ตั้งแต่ที่นุชแจกซองมานะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก่าหรือช่องนี้หรือช่อง Moneyออนไลน์ฟรีสตูดิโอ นุชไม่เคยแจก เจ็ดสิบ อันเนี้ยครั้งแรกที่แจก เจ็ดสิบ หกสิบห้า คนละกัน อ่ะ เมื่อวานได้ เมื่อวานมีรายได้จากเว็บลงทุนมา มันก็เลยมีเงินมากพอที่จะมาแจกเยอะหน่อย นะคะ อ่ะ ตามนี้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปตรงคำว่ากิจกรรม มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า แจกบ่อย แจกทุกวัน Moneyออนไลน์แจกทุกวัน แต่เมื่อวานไม่ได้แจก เออ นี่หนึ่ง เมื่อวานมนุษย์ไม่ได้แจก wallet นะคะ แต่แจกเหรียญ วาย ที เอฟ ซี ฟรี ถ้าใครที่อยากได้ไปดูคลิปเมื่อวาน อันเนี้ยแจกฟรี ไม่ต้องลงทุน เก็บไว้สะสมไว้ อนาคตเหรียญแพง เราก็จะได้มีเงินมาก อ่ะ เก็บไว้นะคะ เพื่ออนาคต คลิปนี้มาแจก Wallet ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบฝากช่องด้วยนะคะ Moneyออนไลน์มีทั้งฟรีและก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ